สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ครับเอ่อชื่อสิทธิพรแรกชำนาญครับผม
ค่ะคุณสิทธิพรชื่อเล่นชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อสิทธิ์ครับ
สิทธิ์นะคะ
ครับผม
ตอนนี้คุณสิทธิ์เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ครับ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับชิ้นส่วนอ่าชิ้นส่วนรถยนต์ครับเป็นงานเกี่ยวกับการ
อยู่
อ่าใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบชิ้นส่วนรถยนต์
ค่ะ เกี่ยวกับเอ่ออยู่แผนกอะไรนะคะ
ครับ อ่าแผนกดีไซน์ครับ
ดีไซน์นะคะ ก็คือเรียนด้านวิศวกร
ใช่ครับ
เป็นวิศวกรดีไซน์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
ก็ส่วนก็คือบริษัทที่ทำอยู่เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
ก็คือจะมีการพูดคุยการสื่อสารอะไรระหว่างกับกับคนญี่ปุ่นค่อนข้างมากอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยต้องเอ่อศึกษาภาษาญี่ปุ่นเอาไว้เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอะไรได้สะดวกยิ่งขึ้น
ค่ะ ที่บริษัทนี้อยู่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
อ่าอยู่ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยไกลเนาะ
ก็ไม่ค่อยไกล
<laughs> ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
ก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน
ขึ้นทางค่ะค่ะเอ่อทำไมถึงสนใจ เอ่อที่จะมาเรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
ก็ ก็อยากจะเพิ่มเติมความรู้อะครับผมแล้วก็พวก ตัวผมเองอะเป็นคนที่แบบว่าเรื่องศัพท์เรื่อง grammar อะไรค่อนข้างอ่อน
ค่ะ
ก็อยากจะมาเรียนเพิ่มเติมจุดเนี้ยครับ
แล้วเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ก็ หลายเรื่องนะครับก็คือแกอาจารย์แกก็เป็นแบบว่า รู้ รู้ลึกทุกเรื่องรู้อะไรถามอะไรก็ตอบได้อะไรก็ตอบได้แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อตั้งใจสอนอยากให้เด็กรู้จริงๆแล้วก็ทุ่มเทให้ ประมาณเนี้ยครับผมอยากให้เด็กได้อยากให้เด็กสอบผ่านเลย
ค่ะ แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับเรียนแล้วไม่ง่วงไม่อะไรก็สนุกสนาน
ค่ะ มีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะคุณสิทธิ์
อืมก็ ก็อย่างที่บอกอะก็คือบางคอร์สอยากอยากให้เพิ่มคอร์สสอนมากกว่านี้ครับเพราะบางบางคอร์สผมเองก็ไม่สะดวกจริงๆที่จะมาได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะดีก็ยังก็เหมือนกับ เรื่องฮันจิอ่าตัวคันจิ hardcore ผมเองก็อยากเรียนเพราะว่าตัวผมก็ความรู้อะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเยอะไงดูแล้วก็คอร์สก็น่าสนุกแต่ว่าเวลาอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเรียนถามอาจารย์ให้นะคะขอบคุณค่ะคุณสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับ